ไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคเบาหวาน หรือว่าโรคความดันโลหิตสูง Take Care Plus ดูแลกันและกันสวัสดีค่ะ เราสามารถทานไข่ขาวได้ทุกวันหรือไม่ และได้ประโยชน์อย่างไร ไปฟังกันค่ะ ไข่ขาวนะคะก็เป็นโปรตีนคุณภาพดีที่มีกรดอะมิโนจำเป็นในปริมาณที่สูงเลยค่ะ ซึ่งกรดอะมิโนจำเป็นนี้นะคะ ก็เป็นกรดอะมิโนที่ร่างกายไม่สามารถสังเคราะห์ได้เองนะคะ จะต้องได้จากการทานอาหารเท่านั้นค่ะ ตัวอย่างของกรดอะมิโนที่มีในไข่ขาวนะคะ เช่นลิวซีนนะคะ ก็จะมีประโยชน์ในการช่วยป้องกันการสลายของกล้ามเนื้อนะคะ แล้วก็ช่วยทำให้แผลหายเร็วมากขึ้นค่ะ ไอโซลิวซีนนะคะ ก็ช่วยในการสร้างเม็ดเลือดนะคะ แล้วก็ป้องกันการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อได้ค่ะ หรือว่าวาลีนนะคะ ก็จะช่วยให้สมองนำกรดอะมิโนนะคะ ไปใช้ในการสร้างสารสื่อประสาทได้ค่ะ และแน่นอนค่ะว่าไข่ขาวก็มีข้อดีตรงที่มีวิตามินและแร่ธาตุที่มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ เช่นวิตามิน B2 นะคะ ก็จะช่วยในการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและไขมันนะคะ ช่วยในการทำงานของระบบประสาท ผิวหนัง และก็ดวงตาได้ค่ะ หรือวิตามิน B12 นะคะ ก็จะมีประโยชน์อย่างมากในการช่วยสร้างสารที่จำเป็นในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดค่ะ แล้วก็ช่วยในการทำงานของระบบประสาทและสมองค่ะ หรือว่าโคลีนนะคะ ที่พบในไข่ขาวก็จะไปช่วยในเรื่องของความจำ และก็ระบบไหลเวียนของหลอดเลือดช่วยป้องกันอัลไซเมอร์ได้ค่ะ โฟเลตนะคะ ก็มีส่วนสำคัญในการสร้างเซลล์เม็ดเลือดค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีวิตามินและก็เกลือแร่อีกมากมายที่มีประโยชน์กับร่างกายค่ะ ข้อดีถัดมานะคะ ไข่ขาวก็จะมีความปลอดภัยกับผู้ป่วยทุกโรคค่ะ เนื่องจากว่ามีพลังงานที่ต่ำ มีไขมันที่ต่ำมากๆค่ะ และก็ไม่มีคอเลสเตอรอลนะคะ ก็จะเหมาะกับผู้ป่วยทุกโรคเลย ไม่ว่าจะมีเรื่องไขมันในเลือดสูง โรคหัวใจ โรคหลอดเลือดสมอง โรคเบาหวาน หรือว่าโรคความดันโลหิตสูง ก็สามารถทานได้อย่างปลอดภัยค่ะ และข้อดีอีกหนึ่งข้อนะคะ ไข่ขาวมีพลังงานที่ต่ำมากๆนะคะ ดังนั้นก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักด้วยค่ะ ไข่ขาว 1 ฟองนะคะ มีพลังงานเพียง 17 กิโลแคลอรี่เท่านั้น ก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดน้ำหนักค่ะ เราก็จะเห็นว่าไข่ขาวมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนคุณภาพดี มีกรดอะมิโนจำเป็น มีไขมันที่ต่ำปราศจากคอเลสเตอรอล มีวิตามินเกลือแร่มากมายค่ะ เราสามารถทานไข่ขาวได้ทุกวันนะคะ ไม่มีผลเสียต่อร่างกายค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ แนะนำให้ทานโปรตีนที่หลากหลายจากเนื้อสัตว์อื่นๆร่วมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Take Care Plus ดูแลกันและกัน สวัสดีค่ะ
Take Care Plus ดูแลกันและกัน